<coughs> เราก็จะนะครับ ถ้าสมมุติผมใช้ตอนนี้ผมใช้โค้ชใช้ loft 60 อยู่นะครับ ก็นะครับ ขึ้น 7 จบบ่าย2โมงนะครับ ระยะ 25 หลา เมื่อกี้ก็ตีให้ดูแล้วนะครับ ระยะ 50 หลานะครับ ก็ขึ้น half swing ได้เลย นะ half swing จบที่ 12 นาฬิกาได้เลย นะครับ ถ้า 75 ก็เป็น นะครับ เพิ่มเวลาขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่ง นะครับในเรื่องของ นะครับ การใช้ในเวลาเนี่ย clock system เนี่ย โค้ชก็จะพยายามนำเอามานะครับ แนะนำเอามาสอน นะครับให้ ทุกท่านนะครับได้ศึกษาแล้วก็นำไปฝึกซ้อม นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็ นะครับโค้ชจะมาซ้อมให้ดูว่านะครับ การตีระยะ 25 หลา นะครับ โดยล็อกระยะเอาไว้เนี่ย เราจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ back เท่าไหร่ แล้วก็จบวงเท่าไหร่นะครับ ซ้อมบ่อยๆนะครับ ซ้อมจนเกิดความเคยชินนะฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะควบคุม นะครับ ทิศทางและระยะของเราได้ครับ เรื่องของการควบคุม flight ball ให้โด่งเนี่ยฮะก็จะมีประโยชน์ ใน สถานการณ์ที่ นะครับมีน้ำมี เนินขวางทาง นะครับขวางกรีนอยู่ นะครับ เราอาจจะไปตกหลังเนินหลังบ่อทราย นะครับ เราก็สามารถที่จะ ยกลูกเนี่ยชิปลูกโด่งข้าม เข้าไปได้นะครับ ส่วนการชิปลูกที่เป็น low low นะครับ ต่ำๆ เพื่อจะให้วิ่งเข้าไปหาธงเนี่ยก็คือนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ชิปข้างกรีนนะครับ ชิปใน สถานการณ์ที่ ไม่มีสิ่งกีดขวางอยู่นะครับหรือระยะไม่ไกลจาก กรีนมากนักนะครับเราก็จะนิยมที่จะชิปแบบ run เข้าไปนะครับหรือบางคนชอบ ชิปโด่งเข้าไปหาธงอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับความถนัดของแต่ละบุคคล นะครับแต่ว่าที่สำคัญ นะครับต้องซ้อมนะครับเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดและ จะช่วยลดสกอร์ของท่านได้อย่างแน่นอนครับ